ก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนกับคุณ Kru. Bankiie ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เราเรียนกันเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกๆคนนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณ Kru. Bankiie นะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราก็จะทำแบบฝึกหัดกัน สอง ข้อนะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ แปดสิบเก้า นะครับ อ่าเราจะได้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ Kru. Bankiie ขออนุญาตซูมนะ เราจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่าดูภาพต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะครับ ก็จะมีรากกอกับรากขอใช่ไหมอ่ะ เราเห็นภาพแล้วเราก็มาดูในข้อที่หนึ่งนะครับ รากชนิดใดยึดติด กับดินได้มั่นคงมากกว่ากันเพราะเหตุใด อ่ะ เราจะเห็นว่ารากกอเนี่ยจะเป็นรากอะไรครับ เป็นรากแก้วใช่ไหม ส่วนรากขอจะเป็นราก ฝอย ดังนั้นนะถ้าเราเปรียบเทียบอะรากแก้วจะมีขนาดใหญ่กว่าใช่ไหมครับ อ่า พอมีขนาดใหญ่กว่าก็สามารถยึดเกาะ กับ ดินได้มั่นคงมากกว่าเนาะ อ่า เราก็ตอบไปว่า รากกอ เพราะ มีขนาด ใหญ่กว่าใช่ไหมครับ จึงยึดเกาะได้ดีกว่า ยึดเกาะอะไรครับ ยึดเกาะ ดินใช่ไหมครับ ได้ดีกว่า อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในข้อที่หนึ่ง ต่อไปในข้อที่สองนะครับ รากกอไก่กับรากขอไข่มีระบบรากแบบใดนะครับ อ่ะ เรามาดูรากกอไก่ รากกอไก่มีระบบรากอะไรครับ อ่า มีระบบรากแก้วใช่ไหม เราดูจากตรงไหน เราดูจากขนาดตรงกลางจะใหญ่ใช่ไหม จาก อ่า เริ่มต้นจะใหญ่แล้วก็ปลายจะเรียวเล็กนะครับ ก็เลยต้องตอบเป็นระบบรากแก้ว แล้วเขาก็จะมีรากแขนงใช่ไหมอยู่ข้างๆ อ่า ต่อไป ข้อ อ่า รากขอไข่ก็จะเป็น มีระบบรากฝอยใช่ไหม อ่า อ่า โอเค อ่ะ ต่อไปเรามาดู ข้อที่สาม ยกตัวอย่างพืช ที่มีระบบรากกอไก่และระบบรากขอไข่มา อย่างละสามชนิด อ่ะ พืชที่ มีรากกอไก่เช่นอะไรครับ ก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมที่มีระบบรากแก้ว พูดถึงผลไม้ก็ได้เนาะ ลำไย ขนุนใช่ไหมครับ มะม่วงได้หมดเลยนะ ต่อไป พืชที่มีระบบรากขอไข่ พืชที่มีรากขอไข่ เช่นอะไร จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม ก็จะมีข้อป้องใช่ไหม พวกอ้อยนะครับ ข้าว หรือข้าวโพดก็ใช่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ในข้อที่หนึ่งใหญ่ ต่อไปข้อสองใหญ่นะครับ ข้อสองใหญ่เนี่ย อ่า เราสังเกตจากภาพใช่ไหม เราจะเห็นว่า มีภาพของลำต้นอยู่เนาะ อ่า คราวนี้เขาบอกว่าจากภาพเป็นส่วนประกอบโครงสร้างใดของพืช เห็นแบบนี้นะครับ เป็นกลมๆ แล้วก็มีเหมือนเป็นท่อลำเลียงเนาะ ก็คือจะเป็นส่วนของ ลำต้นใช่ไหม อ่า ลำต้น ที่มี ท่อลำเลียงใช่ไหมครับ อ่า ต่อไป A มีหน้าที่อะไร เราจะเห็นว่า A เนี่ยมีลูกศรชี้ขึ้นใช่ไหม A เนี่ยต้องเป็นท่อลำเลียงแหละ แต่ท่อลำเลียงอะไรที่มีการขนส่ง สารขึ้นข้างบนอย่างเดียว สารขึ้นขึ้นข้างบนเนี่ยจะต้องมาจากข้างล่างใช่ไหม มาจากข้างล่างก็น่าจะเป็นมาจาก รากใช่ไหมครับ อ่า รากเนี่ยมีหน้าที่ในการดูดอะไร ดูดน้ำและแร่ธาตุ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะดูดซึมจากส่วนของรากขึ้นไปด้านบน และลำเลียงในทิศทางเดียวเพราะน้ำสามารถเข้าได้ทางรากทางเดียวใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นก็เลยเป็นท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุใช่ไหม อ่า มีหน้าที่ในการลำเลียง น้ำ และ แร่ธาตุ ไปยังส่วนต่างๆ ของพืชนะครับ อ่า ต่อไป B มีหน้าที่อะไรครับ ลำเลียงขึ้นและลงแบบนี้นี่ต้องเป็นท่อลำเลียงอาหารใช่ไหม อ่า ดังนั้นก็เลยมีหน้าที่ในการลำเลียง อาหาร ที่พืชสร้าง พืชสร้างจากกระบวนการอะไร สังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมครับ อ่า ไปยังส่วนต่างๆ ของพืช อ่ะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคำถามในวันนี้เนาะ อ่ะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับ เขียนให้สวยงามเนาะ แล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลานะครับ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนในวิชาของ Kru Bankie นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เรียนในวันนี้เข้าใจกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ